ไม่สนิทบิดหมด F HERO FT JSPKK X ลำไยไหทองคำ x MP การรวม 4 ตัวตึงแห่งวงการ ไม่สนิทบิดหมด ไทยไรเดอร์ Anthem ซิงเกิลจาก F HERO FT JSPKK X ลำไยไหทองคำ x MP การรวม 4 ตัวตึงแห่งวงการ เพลงแนวฮิปฮอปไทย rhythm ฮิปฮอปไทย rhythm พาไปซิ่งบนความสนุกทุกแนวเพลงแบบไทยๆด้วยจังหวะโจ๊ะโจ๊ะตื้อตื้อถ่ายทอดวัฒนธรรมนักบิดที่หลงใหลการซิ่งมอเตอร์ไซค์ทั้งนำเสนอเสน่ห์ศิลปะการแต่งรถที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยที่ไม่ว่าชาติใดก็เลียนแบบไม่ได้ เพลงนี้ F HERO ได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งกับ JSPKK แจ๊สสปุกนิก ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ตัวแทนแวนบอยหนึ่งในไอคอนของนักบิด พร้อมสกอยเกิร์ลสุดเซ็กซี่แห่งยุคนี้อย่าง ลำไยไหทองคำและ MP ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมอร์ปาร์ตี้ ซึ่งทั้ง3คนเคยได้ร่วมงานกับ F HERO กันมาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นคนคุ้นเคยที่รู้ใจ จึงทำให้เกิดความสนุกครั้งใหม่ ผ่านการ produce โดย BROWNZER Browser โปรดิวเซอร์ตัวจี๊ดแห่งแนวเพลง ไทย rhythm ที่ทำให้ออกมาแปลก แตกต่างอย่างมีเอกลักษณ์เตรียมส่งท้ายศักราชนี้ด้วยเพลง ไม่สนิทบิดหมด ไทยไรเดอร์ Anthem ที่พร้อมขึ้นแท่นเป็นเพลงชาติของสิงห์นักบิดได้ไม่ยาก ท้ายสุด F HERO กล่าว ผมต้องขอบพระคุณอย่างสูงกับเสี่ยยู8ริ้ว iconic แก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ให้การสนับสนุนทำให้เกิด MV เพลงนี้ขึ้นมาได้ รวมถึงชวนเหล่าไอดอลนักบิดอย่าง เต้บ้านสวน เทอร์ออปชั่นวัยรุ่น บางแสน โบโซ ตัวเปิดจะทิงจา พีพีแดรม บราวเซอร์ จีสโบไม บังกัสแบรนด์เนม ช่างหมิง8ริ้ว และยังขนรถแต่งมาเข้าฉากด้วยครับ ทั้งยังทำเสื้ออภิชาติฟาร์ม XF Hero ผมซึ้งในน้ำใจทุกคนมากครับนำเสนอภาพ มิวสิกวิดีโอผ่านกระบวนความคิดซิ่งซิ่งโดยผู้กำกับจักรพงศ์บานเล้งจักรพงศ์บรรเลง จากจักขีดล่าง F8 Production ที่รับประกันความกวนอย่างแน่นอน Executive Producer F Hero Producer BROWNZER คำร้อง F Hero JSPKK MP JJAZZSPER PAIRY เรียบเรียง BROWNZER วิศวกรบันทึกเสียง BROWNZER บันทึกเสียงที่ CHUJAI Home Studio ตัดต่อ BROWNZER Mix BROWNZER Master NINO.